พวกเราเด็กดีศรีพันเสด็จนอก สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่า รวมพลังจิตอาสา ทิ้งขยะให้ถูกที่ ด้วยกลุ่มเด็กดีศรีพันเสด็จนอก ไปชมกันเลย
ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ตั้งอยู่พื้นที่นิคมอุตสาหกรรม ผู้ปกครองเข้ามาเพื่อประกอบอาชีพรับจ้าง และใช้แรงงานในสถานประกอบการ ส่งผลกระทบต่อการรับส่ง นักเรียนต้องนั่งรอผู้ปกครองมารับเวลาหลัง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และระหว่างที่นั่งรอผู้ปกครอง นักเรียนซื้อขนม ซื้อของเล่น จากแม่ค้าที่มาจำหน่ายบริเวณโรงเรียน เพื่อรับประทานและเล่นรอผู้ปกครอง นักเรียนมักจะทิ้งขยะอยู่ทั่วบริเวณโรงเรียน ทำให้เกิดความสกปรกและส่งกลิ่นเหม็น ดังนั้นนักเรียนแกนนำ กลุ่มเด็กดีศรีพันเสด็จนอก จึงได้สานต่อโครงงานขบวนการก่อการดี รู้หน้าที่ จิตอาสา ซึ่งเป็นโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ ซึ่งโรงเรียนของเราได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนแกนนำกลุ่มเด็กดีศรีพันเสด็จนอก ได้ปรึกษากับคุณครู เพื่อสานต่อโครงงานคุณธรรม เป็นที่มาในการจัดทำโครงงาน เรื่องรวมพลังจิตอาสา ทิ้งขยะให้ถูกที่ ด้วยกลุ่มเด็กดีศรีพันเสด็จนอก วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อเป็นการลดและคัดแยกขยะให้ถูกวิธี สอง เพื่อสร้างวินัยในการรักษาความสะอาด สาม เพื่อปลูกจิตสำนึก ความรับผิดชอบ และมีจิตอาสาอย่างเป็นรูปธรรม สาเหตุ แบ่งเป็นสองสาเหตุ คือ ปัจจัยภายใน หนึ่ง นักเรียนทิ้งขยะไม่เป็นที่ สอง นักเรียนขาดวินัยและความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ สาม นักเรียนขาดจิตสำนึกในการบำเพ็ญประโยชน์ ปัจจัยภายนอก ผู้ปกครองมารับล่าช้า ส่งผลให้เกิดการทิ้งขยะจากการกินและเล่น วิธีการดำเนินงาน คณะผู้จัดทำ ร่วมกันประชุม ระดมความคิด วางแผนวิเคราะห์ ตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน มีการประชาสัมพันธ์ สร้างข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนและนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่กลับบ้านช้า ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดช่วงหลังเลิกเรียน กิจกรรมเด่น หนึ่ง กิจกรรมขยะไม่มีขา ซื้อมาพาทิ้ง สมาชิกกลุ่มแกนนำ แบ่งหน้าที่อยู่ประจำตามจุดต่างๆ ที่นักเรียนมักจะนั่งรับประทานขนม เครื่องดื่ม กลุ่มแกนนำจะคอยกำชับติดตามพฤติกรรมของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง สอง กิจกรรมพาน้องเก็บขยะ ในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน กลุ่มแกนนำจะพานักเรียนกลุ่มเสี่ยง ช่วยกันเดินเก็บขยะตามจุดต่างๆ บริเวณโรงเรียน แล้วนำมาคัดแยกขยะทิ้งลงถังให้ถูกประเภท สาม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน และในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์บริเวณวัดและชุมชน หลักธรรมในการดำเนินโครงงานคุณธรรม คือ อริยสัจสี่ ประกอบด้วย ทุกข์ คือปัญหาเกิดจากการทิ้งขยะไม่เป็นที่ สมุทัย คือสาเหตุของปัญหา นักเรียนขาดวินัยและความรับผิดชอบ ขาดจิตสำนึกในการบำเพ็ญประโยชน์ นิโรธ คือเป้าหมายในการแก้ปัญหา นักเรียนคัดแยกขยะได้ถูกวิธี มีวินัย ปลูกจิตสำนึก ความรับผิดชอบ และจิตอาสา มรรค คือแนวทางในการแก้ปัญหา โดยใช้กิจกรรมเด่น สาม กิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมขยะไม่มีขา ซื้อมาพาทิ้ง สอง กิจกรรมพาน้องเก็บขยะ สาม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ น้อมนำพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่ว ซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการเสริมสร้างและสะสมความดี ผลที่เกิดขึ้นจากการทำโครงงาน นักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมขาดวินัย ขาดความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ และขาดจิตสำนึกในการบำเพ็ญประโยชน์ จำนวน สิบห้า คน พบว่านักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย รักความสะอาด รู้จักการคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง และมีจิตอาสา คิดเป็นร้อยละร้อย
พวกเราเด็กดีศรีพันเสด็จนอก ขอขอบคุณค่ะ